ข้อต่อไปเป็นข้อที่ แปดสิบสอง ครับผมสำหรับนี่ ซีรีส์ตะลุยโจทย์มอต้น หนึ่งร้อย ข้อฉบับคีรัตใครที่ยังไม่ดูข้อ แปดสิบเอ็ด ก็ย้อนไปดูได้เนาะให้สูตรลัดไว้ สูตรลัดคือแค่นี้ วิธีจริงเนี่ยตัวเนี้ยคือบอกเลยว่าสั้นแล้วนะ แต่ถ้าไปเจอคนที่ทำอีกวิธีหนึ่งหรือหลายๆคนใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือ อ่าเส้นมัธยฐานตรงนั้นจะไปอีกค่อนข้างไกลเลย ก็ลองดูแล้วกันเนาะก็ลองฝึกดูฝึกดูยังไงก็ได้ เพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกหนึ่งข้อเนี่ยมันคิดได้หลายวิธีเนาะอ่ะมาดูกัน ข้อนี้ก็จะทำให้สั้นที่สุดเนาะเพื่อจะได้เอาไปใช้ประโยชน์เพราะว่าไอสอบ แต่ละสนามเนี่ยโดยเฉพาะเตรียมทหารเนาะต้องใช้เวลา ที่สั้นที่สุดเนาะระยะเวลาต้องสั้นที่สุดและเร็วที่สุดแล้วกัน บอกว่าสามเหลี่ยมครับ เอ บี ซี มีมุม B เป็นมุมฉากอ่ะเขาก็ให้มาแล้วมุม B เป็นมุมฉาก ดี อี ตั้งฉากกับ เอ ซี ที่จุด E เอ ซี ยาว สามสิบเจ็ด เอ ซี สามสิบเจ็ด เอ้ย สามสิบสี่ ตัวนี้เนาะ สามสิบสี่ ปึ๊บ บี ซี ยาว สิบหก พอได้ตรงเนี้ยเอ้ย เราต้องรู้อะไรไหม เอ ดี สิบเจ็ด อ่ะ เอ ดี สิบเจ็ด เราต้องรู้อะไรทันทีไหม จริงๆก็ไม่รู้ พีทาโกรัสได้ไหม สองคูณแปด สองคูณอะไรครับ สิบเจ็ด นึกอะไรออกไหม แปด ตรงข้ามมุมฉาก สิบเจ็ด แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบห้า แสดงว่ามันจะเป็น สองคูณด้วย สิบห้า ซึ่งมันก็จะคือ สามสิบ นั่นเอง นี่ไง รู้สึกพี่เบิร์ดต้องทำแบบนี้นะ ไม่งั้นสอบไม่ทันนะ สามสิบ ตรงนี้ไปแล้ว สิบเจ็ด แสดงว่าตรงนี้เหลือ สิบสาม โอเคป่ะ โจทย์หาพื้นที่สี่เหลี่ยม บี ซี อี ดี อ่ะ บี ซี อี ดี ก็คือตัวนี้ อืม ก็ไม่ยาก เราก็ใช้พื้นที่รูปใหญ่ ลบรูปเล็กทิ้งไปก็จะได้ตรงนี้ ถูกป่ะ ก็ตั้งสมการไว้ก่อน พื้นที่สี่เหลี่ยม B C E D เนี่ย เท่ากับอะไรครับ พื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ ถูกป่ะ เอ บี ซี ลบด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมอะไรครับ เอ ดี อี เนาะ อ่า ทีเนี้ยไอ้รูปใหญ่เนี่ยเราได้แล้วถูกป่ะ ก็คืออะไรครับ เศษหนึ่งส่วนสองมั้ย คูณฐานคูณสูง ฐานคือเท่าไหร่ สิบหก สูงคือ สามสิบ ลบเศษหนึ่งส่วนสองครับ ไอ้ตัวนี้ฐานรู้ไหม ไม่รู้ สูงรู้ไหม ก็ยังไม่รู้ ถูกป่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงเอ่ย ติ๊กตอก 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 นึกอะไรออกปะ นี่ ตัวนี้เป็นมุม A ตัวนี้เป็นมุมฉาก มุม A มุมฉาก แล้วถ้ารูปใหญ่อะ มุม A มุมฉาก แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น ไอ้มุมนี้ก็ต้องเป็นไงครับ ต้องเป็นยังไง มองออกยัง นี่ มุม A มุมฉาก มุมนี้ มุมชมพู มุม A มุมฉาก มุมชมพูปะ สามเหลี่ยมคล้ายปะ อืม สามเหลี่ยมคล้ายกันถูกปะ พี่เบิร์ดก็เลยบอกว่าตรงนี้ให้เป็น เป็นอะไรดี เป็น x ก็ได้เนาะ เป็น x อ่า ตัวนี้เป็น h ก็ได้ ความสูง ถูกปะ ถ้าเราบอกว่าเราเอาด้านฐานนี่ ขอมาคลิกข้างล่างแล้วกันเนาะ เป็น x ฐานหารด้วยฐานใหญ่ ฐานใหญ่คือเท่าไหร่ครับ ฐานใหญ่ก็คือ สิบ เท่าไหร่ สิบหก ถูกปะ เท่ากับอะไรครับ ด้านอะไร ด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปเล็กได้ไหม หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปใหญ่คือเท่าไหร่ครับ คือ สามสิบสี่ ถูกปะ สอง แสดงว่า x เท่ากับแปด อืม พอ x เท่ากับแปด ปุ๊บ จบไหม แปด พีทาโกรัสต่อก็ได้นะ สิบเจ็ด แสดงว่า h เท่ากับ สิบห้า เนี่ย หรือใครจะไปหาเป็นสามเหลี่ยมคล้ายอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าก็ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องหาก็ได้ช้า แปด เศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูง สิบห้า แบบนี้ ตัวนี้เป็น สี่ ตัวนี้ตัดตัวนี้เป็น แปด เพราะฉะนั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบ เนาะ ลบด้วยเท่าไหร่ หกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ จบ อืม ตอบข้อสี่ พยายามคิดให้เร็วเนาะ คิดให้เร็ว คิดให้เร็ว ก็ไม่ได้ยากอะไร ไม่ต้องคิดอะไรสลับซับซ้อน ไม่ต้องแสดงวิธีทำอะไรมากมาย เพราะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนเนาะ พอเวลาสอบก็ทำให้ถูกต้องและรวดเร็วแล้วกันเนาะ จริงๆ ตรงเนี้ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ ตั้งสมการ แต่ถ้าเรากลัวลืมก็ตั้งไว้หน่อยก็ไม่ได้เสียเวลาเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้เนาะ ใครที่อยาก อ่า ติวเข้มก็ถ้าเป็นของเตรียมทหารก็แนะนำเป็นคอร์สเทพคณิตแล้วกันเนาะ ใครที่สอบสนามอื่นๆก็ลองดูในแต่ละ playlist ในแต่ละซีรีส์ที่พี่เบิร์ดทำไว้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับผม คลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ